ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้งนะครับ ผู้ประกอบการจำเป็นต้องใช้แผ่นรังผึ้งเทียม เพื่อช่วยในการสร้างรังของผึ้งโดยวิธีการสกัดเอาไขผึ้งออกจากรังผึ้งที่มีคุณภาพ เพื่อนำเอามาทำรังผึ้งเทียมครับ แต่วิธีการสกัดไขผึ้งแบบเดิมทำให้ได้ไขผึ้งและรังผึ้งเทียมที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ เมื่อเกษตรกรนำไปใช้เลี้ยงผึ้งก็จะได้ผลผลิตน้ำผึ้งน้อยครับ ผู้ประกอบการจึงได้ขอคำปรึกษาจากโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทยหรือโครงการ ไอ แท็บ สวทช เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการสกัดไขผึ้งแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมครับ
การสกัดไขผึ้งนี่มีมีหลายวิธีนะฮะวิธีที่เราเลือกเข้ามาคือว่าใช้วิธีการสกัดที่เราเรียกว่าการ leaching หรือการชะล้างนะครับโดยใช้ตัวทำละลายนะครับตัวทำละลายที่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 เหมาะสมกับการกระบวนการสกัดไขผึ้งเนี่ยที่มีประสิทธิภาพก็คือน้ำซึ่งน้ำก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งต้นทุนในการจัดหาน้ำเนี่ยจะต่ำแล้วก็จะไม่สร้างปัญหาเรื่องของมีมีกลิ่นของโซลเวนต์ติดอยู่ในในในไขผึ้งที่ได้ในผลิตภัณฑ์สุดท้ายครับ
เพียงนำรังผึ้งคุณภาพดีที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว มาต้มในน้ำและแยกสิ่งเจือปนออก จากนั้นก็ลำเลียงรังผึ้งผ่านสายพานที่มีน้ำร้อนไหลออกมา ส่วนที่เป็นของเหลวก็จะไหลลงมายังแอ่งรับน้ำแล้วก็ใช้ปั๊มสูบไปยังหน่วยแยกไขผึ้งที่ลอยบนผิวน้ำออกมา เพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ไขผึ้งคุณภาพดีสำหรับทำรังผึ้งเทียมเพื่อใช้เลี้ยงผึ้งต่อไปแล้วล่ะครับ